ครับ วันนี้จะมาดู การปลูกทุเรียนนะ ว่าปลูกยังไงไม่ให้ทุเรียนตาย แล้วก็ทำหลุมไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ก็ต้องตัด ท้ายถุงนี้ออกก่อน เพื่อดูว่ามี รากแก้วกดไหม ถ้ามีรากแก้วกดก็ตัดออกครับ ต้องต้อง ตัดถุงใต้ถุงก่อน เพื่อจะดูว่ารากแก้วมีรอยกดไหม ถ้ามีรากแก้วกด อยู่ก็ต้องตัดรากแก้วออก ถ้าปลูกไปโดยไม่ตัดรากแก้วออกที่กดอยู่ อาจจะทำให้ ต้นไม่โตและก็ตาย นี่ครับ ราก แล้วก็เราต้องดูอีกทีหนึ่ง ว่าเราต้อง เคลียร์ดูอีกทีหนึ่งว่ามีรากกดเยอะไหม มีรากแก้วนะครับรากแก้วกด กดแบบนี้ต้องตัดออกนะครับ ต้นเรียนจะไม่โตและก็ตายในที่สุดถ้าปลูกไป ต้องตัดออกครับ นี่ครับ ตัดออกแบบนี้นะครับ ตัด ถ้าไม่ตัดออกปลูกไปมันก็ตายครับ เสร็จแล้วก็ รากฝอยทั่วๆไป นี่ครับ เมื่อรากเมื่อไม่มีรากกดแล้วรากแก้วก็ รากแก้วก็มีงอนิดนึงครับตัด ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนิดนึง ไม่มีรากแก้ว รากแก้วไม่กดแล้วก็ วาง ไว้ได้เลย ครับ ตั้ง ทุเรียนให้ตรงหน่อย แต่ทุเรียนตรง นิดนึง แล้วก็ดึงถุงออกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดินกลบ ไม่ต้องรองปุ๋ยอะไรนะ ช่วง แรกๆแบบนี้ แล้วก็กลบ ให้ เท่าๆกับ ขอบขอบถุงขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องปิด หมด วันนี้ปลูกหน้าฝนนะครับน้ำไม่ต้องรด เพราะว่าฝนตกชุก แล้วก็ที่ดินตรงนี้ไม่ต้องพูน ไม่ต้องทำเนินดินนะเพราะมันเป็นที่สูงจากน้ำอยู่แล้ว น้ำไม่ขัง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งน้ำก็ไหลผ่าน นี่ครับ แล้วที่เหลือก็เอาหญ้ามา คลุม แล้วก็ ตัด ไม้ไผ่กลมๆมา มามายึดแล้วก็ มัดต้นไว้นิดนึง อย่าให้ต้นโอนเอ็น เวลาฝนเวลาลมมาเยอะๆครับ